รถยนต์ในอนาคตจะไปทิศทางไหนระหว่างรถยนต์ไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของ Tesla กับรถยนต์พลังงานไฮโดรเจนอย่าง Toyota เอาเป็นว่าเดี๋ยว เล่าให้ฟัง โย่สวัสดีครับพบกับผมเบลนะฮะอดีตวิศวกรเคยทำงานญี่ปุ่นและทำเกี่ยวกับรถยนต์มาก่อนฮะก่อนจะชมคลิปกันนะอย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดอัปเดตข่าวเกี่ยวกับรถยนต์เทคโนโลยีและรถยนต์ไฟฟ้าจากคนวงในต้องบอกว่าเรื่องของกระแสสิ่งแวดล้อมโลกร้อนเนี่ยเป็นปัญหาระดับโลกนะถึงขนาดหลายๆประเทศเนี่ยเขาก็ตระหนักที่จะต้องทำอะไรสักอย่างนะถึงขนาดออกนโยบายมาว่าในประเทศของเขาเนี่ยจะมีการยกเลิกการใช้รถเครื่องน้ำมันหรือเครื่องสันดาปนะภายในปีเท่านั้นเท่านี้ซึ่งตอนนี้ทำออกมาจริงจังแล้วนะครับก็ทำให้ค่ายรถยนต์ที่มีอยู่ดั้งเดิมนะกับค่ายรถยนต์ใหม่ๆเนี่ยเขามองว่าถ้าจะทำรถขายออกมาเนี่ยมันต้องตอบโจทย์ในอนาคตก็คือเรื่องของปัญหาสิ่งแวดล้อมฉะนั้นรถพลังงานทางเลือกจึงเป็นสิ่งหนึ่งที่เขาคิดว่าจะทำออกมาแต่ก็ยังเป็นข้อถกเถียงว่าพลังงานทางเลือกแบบไหนเนี่ยมันจะตอบโจทย์คนในอนาคตจริงๆนะครับซึ่งตอนนี้ก็ถกเถียงกันอย่างมากแล้วก็แบ่งออกเป็นสองขั้วสองฝั่งใหญ่ๆเลยนะครับอ่ะมาพูดถึงฝั่งแรกก่อนนะฝั่งแรกก็คือฝั่งรถของพลังงานไฟฟ้านี่เองนะฮะก็คือเจ้าตัว บี อี วี Battery Electric Vehicle นะครับก็คือรถพลังงานไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งผู้นำของขั้วฝั่งนี้นะก็ไม่ใช่ใครอื่นนะนั่นก็คือลูกพี่ใหญ่อีลอน มัสก์ของเรานะจากแบรนด์ Tesla นะครับส่วนอีกฝั่งหนึ่งนะครับเขาก็บอกว่าเฮ้ยพลังงานไฟฟ้าไม่ดีหรอกสู้พลังงานไฮโดรเจนไม่ได้นั่นก็คือ FCEV Fuel Cell Electric Vehicle นะก็คือใช้พลังงานไฮโดรเจนไปสร้างกระแสไฟฟ้าปั่นมอเตอร์ไฟอีกทีหนึ่งนะครับซึ่งในฝั่งนี้นะฮะคนที่ยืนการว่าจะใช้พลังงานไฮโดรเจนเนี่ยก็คือโตโยต้านี่เองนะครับทั้งสองฝั่งนี้ก็ยังต่างกันถกทงถกเถียงนะฮะเพราะว่าทางอีลอน มัสก์เองก็บอกว่าไอ้ไฮโดรเจนเนี่ยมึงยังเชื่อว่าเป็นพลังงานที่ดีอีกเหรอมันจะเป็นรถพลังงานในอนาคตได้เหรอมึงช่างแบบโง่ได้อย่างเหลือเชื่อจริงๆนะเขาพูดอย่างนี้เลยนะแต่ทางโตโยต้าเองเนี่ยเขาก็รู้เรื่องของพลังงานไฟฟ้ามาก่อนเพราะเขาทำรถไฮบริดมาก่อนเนาะเขาก็มองว่าไอ้เรื่องของเทคโนโลยีไฟฟ้าเนี่ยโดยเฉพาะแบตเตอรี่เนี่ยต้นทุนมันแพงมากๆในการผลิตเนาะและการที่จะทำให้มันวิ่งได้ไกลๆเนี่ยมันจะยิ่งราคาแพงขึ้นฉะนั้นถ้าวันนี้เขาทำรถพลังงานไฟฟ้าเนี่ยคนทั่วไปน่าจะเข้าไม่ถึงนะครับเขาก็เลยไม่เชื่อมั่นในรถพลังงานไฟฟ้านะเขาพยายามมุ่งเน้นเรื่องของรถพลังงานไฮโดรเจนซะส่วนใหญ่เลยอ่ะทีนี้ผมมาดูฝั่งแรกนะครับฝั่งรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยวันนี้นะครับรถยนต์ไฟฟ้าเองทางอีลอน มัสก์เนี่ยเขาก็บอกว่าสิ่งที่มันจะทลายข้อจำกัดของรถไฟฟ้าได้เนี่ยก็คือเรื่องของเทคโนโลยีแบตเตอรี่นี่เองนะครับถึงขนาดสร้างวันที่ชื่อว่า Battery Day นะหรือวันของแบตเตอรี่เพื่อเป็นการบอกเล่าอัปเดตนะให้ทั่วโลกรับรู้ว่าวันนี้แบตเตอรี่เทคโนโลยีมันไปถึงไหนนะมันสามารถวิ่งได้ไกลขึ้นชาร์จได้เร็วแล้วก็มีประสิทธิภาพมากขึ้นเนาะน้ำหนักเบาขึ้น ซึ่งอันนี้แหละก็เป็นการสร้างความมั่นใจเนาะล่าสุดผมได้ยินข่าวนะจากฝั่งรถไฟฟ้าของ Tesla เนี่ยอีลอน มัสก์บอก bye bye สำหรับแพลตฟอร์มที่เป็นสเก็ตบอร์ดนะครับคือต้องบอกว่ารถเดิมของ Tesla เองเนี่ยมันจะเป็นทรงคล้ายๆเหมือนแบบถ้าถอดฝาครอบด้านบนออกนะมันก็จะเป็นเหมือนสเก็ตบอร์ดก็คือมีแบตเตอรี่เรียงอยู่แล้วก็มีสี่ล้อนะครับล้อสี่ล้อติดซึ่งอันนี้เขาบอกว่าลักษณะเหมือนสเก็ตบอร์ดเขาจะไม่ใช้ลักษณะนี้แล้วเขาจะเอาแบตเตอรี่เนี่ยไปฝังอยู่ในโครงสร้างของรถแทนซึ่งอันนี้มันจะทำให้ห้องโดยสารกว้างขึ้นนะครับแล้วก็แบตเตอรี่เนี่ยสามารถจะวิ่งได้ไกลขึ้นนะเพราะว่ามันมีที่เก็บแบตเตอรี่มากขึ้นนะครับซึ่งอันนี้ก็เขาก็มีการวางแผนจะทำออกเป็นรูปธรรมแล้วอันนี้ก็คือทิศทางของรถยนต์ไฟฟ้าที่กำลังจะทำออกมาของ Tesla ในอนาคตอ่ะทีนี้มาดูในฝั่งของรถพลังงานไฮโดรเจนกันบ้างนะครับต้องบอกว่าทางโตโยต้าเองนะเขาก็เชื่อว่าพลังงานไฮโดรเจนจะมานะเพราะว่าให้พลังงานสูงแล้วก็เติมสะดวกนะครับถึงขนาดที่ว่าเขาออกตัว Mirai Gen สองที่เป็นพลังงานไฮโดรเจนเนี่ยเขาจะเปิดตัว Gen สองเนี่ยประมาณช่วงเดือนธันวาเนี่ยที่จะถึงนี้แหละครับซึ่งเขาบอกว่าเพิ่มระยะทางการวิ่งเนี่ยจากห้าร้อยโลเนี่ยเป็นแปดร้อยกิโลเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ gen ใหม่นี้น่าจะตอบโจทย์ในการใช้ชีวิตมากขึ้นซึ่งอันเนี้ยถามว่าทำไมโตโยต้าเขาถึงมั่นใจที่ใช้รถพลังงานไฮโดรเจนเบื้องหลังเนี่ยก็คือเขามีการไป co กับทางในประเทศของทางรัฐบาลญี่ปุ่นเนาะเขาก็บอกว่าในอนาคตเนี่ยญี่ปุ่นจะเป็นสังคมของคนที่ใช้รถพลังงานไฮโดรเจนนะฮะและนี่เขาวางยาวไปถึงสิบปีข้างหน้าปีสองพันสามสิบนะครับว่าจะต้องมีสถานีเติมไฮโดรเจนเนี่ยมากถึงเก้าร้อยสถานีในญี่ปุ่นนะแล้วก็มีรถเนี่ยจะต้องวิ่งที่เป็นพลังงานไฮโดรเจนเนี่ยบนท้องถนนเนี่ยต้องมีอย่างน้อย แปดแสน คันเลยทีเดียวเขามองว่ากลุ่มพวกนี้ที่ใช้รถพลังงานไฮโดรเจนเนี่ยก็จะเป็นพวกรถใช้ขนส่งอ่ะรถบรรทุกรถโฟล์คลิฟต์ยกของแล้วก็อย่างพวกรถบัสรถเมล์เนาะซึ่งตอนนี้ต้องบอกว่ามีการใช้จริงแล้วเนาะไอ้ที่เป็นรถบรรทุกส่งของของเซเว่นเนี่ยที่ญี่ปุ่นเขาเริ่มใช้แล้วนะเป็น fuel cell นะครับซึ่งอันนี้เขาพยายามผลักดันให้เกิดขึ้นจริงเนาะอันนี้ก็คือทิศทางที่ทำให้โตโยต้ามั่นใจว่ายังไงไฮโดรเจนน่าจะตอบโจทย์กันบ้างก็เอาเป็นว่าอันนี้เดี๋ยวผมมาเปรียบเทียบให้ดูว่าไอ้สองขั้วนี้นะครับข้อดีข้อเสียและข้อจำกัดของรถไฟฟ้าและไฮโดรเจนเนี่ยมันมีอะไรกันบ้างเริ่มจากหลักการทำงานก่อนนะรถยนต์ไฟฟ้านะหลักการทำงานก็คือการเอาพลังงานไฟฟ้าจากภายนอกนะครับเข้ามานะเก็บกักอยู่ที่แบตเตอรี่นะยิ่งมีแบตเตอรี่เยอะก็เก็บกักพลังงานได้เยอะนะครับซึ่งเวลาเก็บกักเนี่ยจะเก็บเป็นไฟฟ้ากระแสตรงเนาะแล้วจากนั้นนะครับเวลาจะเอาไปใช้เนี่ยก็เอาไฟฟ้ากระแสตรงผ่านเจ้าตัวแปลงไฟเรียกว่า converter หรืออินเวอร์เตอร์เนี่ยครับก็แปลงไปเนี่ยเข้าไปขับมอเตอร์ไฟฟ้าซึ่งเป็นกระแสสลับเนาะอันนี้จะเป็นตัวการขับเคลื่อนหลักการทำงานหลักของเจ้าตัวรถยนต์ไฟฟ้านะครับส่วนเจ้าตัว รถพลังงานไฮโดรเจนเนาะไฮโดรเจนเนี่ยก็คือเอาพลังงานที่เป็นไฮโดรเจนเหลวนะฮะเข้ามาเก็บในแท้งตัวรถนะครับซึ่งไฮโดรเจนเนี่ยจะเอามาผ่านตัว fuel cell นะครับก็คือเอาไฮโดรเจนเนี่ยมาแยกออกมาเป็นไฟฟ้ากับน้ำนะครับซึ่งไฟฟ้าตัวนี้จะเป็นกระแสตรงแล้วก็ผ่านเจ้าตัวอินเวอร์เตอร์หรือ converter เนี่ยเป็นกระแสสลับไปขับเคลื่อนมอเตอร์ไฟฟ้าอีกทีนะครับเพราะด้วยหลักการทำงานของทั้งสองอันเนี่ยก็จะเห็นว่าถ้าเป็นรถไฟฟ้าเนี่ยจะต้องมีการเก็บกักพลังงานก่อนเอาไปใช้แต่ถ้าเป็นพลังงานไฮโดรเจนเนี่ยมันก็คือจะเก็บเฉพาะไฮโดรเจนนะจะเอาไปใช้เนี่ยก็คือผลิตกระแสไฟฟ้าเท่าที่รถจะใช้เท่านั้นจะไม่มีการผลิตกระแสไฟฟ้าเผื่อเลยอันนี้ก็คือข้อดีข้อเสียที่เห็นจากหลักการทำงานก่อนเรามาดูในส่วนของตัวรถก่อนนะครับเรื่องแรกเลยก็คือเรื่องการเติมพลังงานเข้าตัวรถนะฮะตัวรถพลังงานไฮโดรเจนเนี่ยเวลาเติมนะครับก็คือเติมไฮโดรเจนเหลวเข้ามานะครับใช้ระยะเวลาในการเติมเนี่ยไม่เกินห้านาทีในการเติมให้เต็มถังเนาะอ่ะทีนี้มาดูในฝั่งรถยนต์ไฟฟ้ากันบ้างนะโอ้โหอันนี้ต้องบอกว่าเป็นข้อจำกัดแล้วก็เป็นอุปสรรคของรถไฟฟ้าสำหรับคนที่แบบโอ้ขี้เกียจรอนะการชาร์จเนี่ยต้องใช้เวลานะครับต่อให้เป็น supercharge ก็เถอะนะชาร์จแบบเร็วๆเขาบอกว่าเจ้าตัวโมเดลสามเนี่ยถ้าจะเติมให้ได้ สามสิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยใช้เวลาเติมประมาณสิบห้านาทีอันนี้เติมแบบ supercharge นะแต่ถ้าจะเติมให้แบตเตอรี่เต็มเลยนะครับ full range เลยต้องใช้เวลาประมาณเจ็ดสิบห้านาทีหรือประมาณชั่วโมงสิบห้านาทีเลยซึ่งอันนี้ก็ถือว่าเป็นข้อจำกัดของรถพลังงานไฟฟ้าที่แบบถ้าใครจะซื้อก็ต้องทำใจหน่อยนะครับข้อที่สองนะครับก็คือเรื่องของระยะทางที่รถวิ่งได้ต่อการเติมพลังงานเต็มถังนะครับเริ่มจากของรถไฮโดรเจนก่อนเลยไฮโดรเจนเนี่ยเต็มถังเนี่ยวิ่งได้ระยะทางเฉลี่ยห้าร้อยกิโลเมตรขึ้นไปนะครับอย่างเจ้าตัว Toyota Mirai Gen หนึ่งเนี่ยวิ่งได้ประมาณห้าร้อยสองกิโลเมตรแล้วเจ้าตัว Honda Clarity อันนี้วิ่งได้ห้าร้อยเจ็ดสิบเก้ากิโลเมตรส่วน Hyundai Nexo นะครับอันนี้วิ่งได้ระยะทางทั้งหมดเนี่ยหกร้อยสิบเอ็ดกิโลเมตรก็ถือว่าระยะทางไม่น้อยเลยนะครับสำหรับการเติมพลังงานหนึ่งครั้งทีนี้มาดูฝั่งของรถยนต์ไฟฟ้าบ้างนะฮะรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยเขาจะแบ่งออกเป็นสองกลุ่มนะสองเลนใหญ่ๆเลยก็คือกลุ่มไม่เกินสี่ร้อยกิโลเมตรกับกลุ่มที่เกินสี่ร้อยกิโลเมตรขึ้นไปเนาะเพราะว่าไอ้สองกลุ่มเนี่ยมันต่างกันที่ราคาแล้วก็ปริมาณแบตนะครับอ่ะเริ่มจากกลุ่มที่ไม่เกินสี่ร้อยกิโลเมตรเนี่ยก็จะมีเจ้าตัว Chevy Bolt นะครับของทาง Chevrolet นะครับวิ่งได้ประมาณสี่ร้อยนิดๆแล้วก็เจ้าตัว Kia Niro EV อันนี้วิ่งได้สามร้อยแปดสิบสี่กิโลเมตรแล้วก็เจ้าตัว Nissan Leaf วงเล็บสเปคนอกนะฮะเพราะสเปคบ้านเราจะวิ่งได้ประมาณสามร้อยสิบเอ็ดประมาณนี้แต่ถ้าเป็นสเปคนอกจะวิ่งได้สามร้อยหกสิบสามกิโลเมตรนะครับ อ่ะทีนี้ก็เพิ่มขึ้นมานะฮะบวกราคาขึ้นพวก Extra Range ทั้งหลายนะก็จะเป็นของ Tesla ก็จะมีโมเดล S กับโมเดลสามนะครับโมเดล S เนี่ยจะวิ่งได้นะครับพอๆกับรถไฮโดรเจนเลยนะอยู่ที่หกร้อยกิโลเมตรนะฮะต่อหนึ่งการชาร์จส่วนเจ้าตัวโมเดลสามนะครับวิ่งได้ระยะทางสูงสุดห้ ร้อยสิบแปด กิโลเมตรอ่าอันนี้ก็ถือว่าเป็นรุ่นที่ค่อนข้างจะสูสีกับพลังงานไฮโดรเจนได้ ข้อจำกัดอย่างหนึ่งของรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยก็คือว่ายิ่งเราอยากจะเพิ่มระยะทางมันวิ่งได้มากขึ้นเนี่ยแบตเตอรี่ก็ต้องเพิ่มมากขึ้นด้วยใช่ไหมแต่มันมีอันนึงที่ปัจจัยที่ทุกคนต้องรู้ว่าก็คือเรื่องของน้ำหนักแบตเตอรี่เขาบอกว่าถ้ามันไปถึงจุดหนึ่งประมาณสามร้อยห้าสิบไมล์หรือห้าร้อยหกสิบสามกิโลเมตรเนี่ยถ้าเพิ่มระยะทางเกินไปกว่านี้นะครับน้ำหนักแบตเนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นแบบก้าวกระโดดเลยเนาะกับระยะทางที่เพิ่มขึ้นได้อีกประมาณร้อยกิโลเมตรเท่านั้นเนี่ยมันกลายเป็นว่าเป็นรถที่ไม่ประหยัดพลังงานแล้วเพราะน้ำหนักมันกินเยอะมันก็ต้องใช้พลังงานมอเตอร์ไฟฟ้าเยอะเนาะมันก็ดูแล้วว่ามันไม่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมถ้าเทียบน้ำหนักแบตเตอรี่กับระยะทางที่ได้เนี่ยมันไม่คุ้มกันฉะนั้นไอสัดส่วนเนี่ยเขาถึงบอกว่าจุดหนึ่งเนี่ยมันก็จะกลายเป็นข้อจำกัดของแบตเตอรี่ซึ่งอันเนี้ยอีลอน มัสก์เขาก็พยายามที่จะแก้เรื่องของแบตเตอรี่ด้วยการเพิ่มเทคโนโลยีใหม่เข้าไป ข้อที่สามนะก็คือเรื่องของราคารถพลังงานทางเลือกเนี่ยยังค่อนข้างสูงกว่าเจ้าตัวรถพลังงานน้ำมันหรือเครื่องสันดาปอยู่นะครับมาดูเจ้าตัวรถพลังงานไฟฟ้านะฮะถ้าเป็นพวกไม่เกินสี่ร้อยกิโลเมตรเนี่ยก็จะราคาอยู่ประมาณ เก้าแสนนะแสนไปปลายถึงล้านนิดๆก็คือประมาณล้านหนึ่งอยู่ประมาณนี้นะครับแต่ถ้าเป็นพวกที่วิ่งได้ไกลขึ้น Extra Range นะฮะวิ่งได้ไกลระยะทางเพิ่มขึ้นก็ต้องเพิ่มแบตเตอรี่ใหญ่ขึ้นเนี่ยก็จะมีของ Tesla นะครับอย่างเจ้าตัวโมเดลสามเนี่ยจะอยู่ประมาณหนึ่งล้านสองแสนบาทส่วนโมเดล S จะอยู่ประมาณล้านห้าล้านหกประมาณนี้ได้นะครับส่วนมาดูของเจ้าตัวรถพลังงานไฮโดรเจนหรือ FCEV กันบ้าง FCEV เนี่ยเฉลี่ยแล้วนะราคาจะอยู่ที่ประมาณ ห้าหมื่นเก้าพัน ยู เอส ดอลลาร์หรือตีประมาณหนึ่งล้านแปดแสนบาทนะแพงกว่ารถไฟฟ้าอยู่ประมาณ สามแสน บาทได้นะโอ้โหแพงขึ้นมาอีกนะครับเหตุผลที่บอกว่ามันทำไมมันแพงกว่าเจ้าตัวรถยนต์ไฟฟ้าเนาะก็เพราะว่าด้วยปริมาณในการผลิตต่อคันเนี่ยปริมาณผลิตมันน้อยนะเขาขายได้หลักร้อยถึงหลักพันต่อปีนะย้ำว่าต่อปีมันก็เลยทำให้ต้นทุนต่อคันเนี่ยแพงมากๆนะครับซึ่งทำให้อยู่ในสภาวะราคาที่แข่งขันยากมากๆเพราะว่าวันนี้ความเชื่อใจเนาะมันก็คือคนจะหันมาใช้รถไฮโดรเจนมากขึ้นได้เนี่ยก็อยู่ที่ว่าสถานีในการเติมพลังงานเนี่ยมันจะมีมากหรือมีน้อยนะซึ่งอันเนี้ยโตโยต้าเขาก็พยายามผลักดันนะให้ผลิตให้มากขึ้นได้แล้วก็พยายามที่จะไปโคกับทางรัฐเนี่ยให้สร้างสถานีไฮโดรเจนเพิ่มอย่างวันนี้นะฮะสถานีไฮโดรเจนเนี่ยถ้าเทียบนะอย่างแคลิฟอร์เนียที่เขาส่งเสริมเรื่องของสิ่งแวดล้อมเนี่ยในแคลิฟอร์เนียเองเนี่ยมีสถานีเติมไฮโดรเจนอยู่ประมาณ สี่สิบสี่ สถานีถ้วนแต่ถ้าเทียบสถานีเติมรถไฟฟ้าแล้วเนี่ยมีอยู่ประมาณ หนึ่งพันหกร้อย จุดชาร์จเห็นชัดเลยว่าก็น่าจะใช้รถยนต์ไฟฟ้ามากกว่าเพราะว่าที่ชาร์จมันมีเยอะกว่าอันนี้ก็เป็นปัจจัยสำคัญที่จะให้คนมาใช้พลังงานด้านไหนก็ดูว่ามีแหล่งเติมพลังงานด้านนั้นหรือเปล่าเรามาดูต้นทุนของพลังงานแต่ละตัวกันบ้างนะครับต่อหนึ่งการชาร์จหรือการเติมพลังงานหนึ่งครั้งเนี่ยถ้าเป็นพลังงานไฟฟ้าผมขอเลือกเจ้าตัว Tesla Model สาม ก่อนเนาะแล้วก็ไฮโดรเจนเนี่ยก็ใช้เจ้าตัว Toyota Mirai นะครับก็คือสองตัวนี้วิ่งได้ระยะทางพอๆกันก็คือประมาณห้าร้อยกิโลเมตรนะหนึ่งการเติมพลังงานเนี่ยของฝั่งไฟฟ้าเนี่ยจะใช้เงินประมาณ สิบถึงสิบสอง ยู เอส ดอลลาร์หรือตกประมาณ สามถึงสี่ร้อย บาทต่อครั้งเท่านั้นถ้าเป็นฝั่งไฮโดรเจนนะครับจะใช้เงินถึง แปดสิบสาม ยู เอส ดอลลาร์หรือประมาณ สอง พันสี่ร้อย บาท ถ้าเทียบเป็นต้นทุนต่อกิโลเมตรเนี่ยฝั่งไฟฟ้าจะอยู่ที่ประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบห้า สตางค์ต่อ หนึ่ง กิโลเมตร แต่ถ้าเป็นฝั่งไฮโดรเจนนะจะอยู่ที่ประมาณ ห้าบาท ห้าสิบสอง สตางค์โหแพงกว่ารถน้ำมันดีเซลอีกนะครับที่ผมเติม หนึ่ง ถัง สองพัน กว่าบาท ซึ่งก็ทำให้หลายๆคนว่าทำไมไฮโดรเจนมันแพงกว่า เหตุผลที่พลังงานไฮโดรเจนแพงกว่านะครับอย่างแรกเลยนะต้นทุนในการทำไฮโดรเจนเหลวออกมาเพื่อเติมเนี่ยมันมีวิธีการผลิต สอง แบบนะครับก็คือการผลิตโดยการใช้เอาก๊าซหุงต้มเนาะ ซี เอช สี่ เนี่ยมาแยกด้วยไอน้ำความร้อนสูงเนาะก็จะได้เป็นก๊าซคาร์บอนมอนอกไซด์กับไฮโดรเจนออกมา ซึ่งวิธีนี้นะสร้างมลภาวะเขาถึงไม่ค่อยนิยมทำกันนะเขาก็จะใช้อีกวิธีหนึ่งคือการแยกด้วยไฟฟ้า ซึ่งอันนี้ก็ต้องเป็นต้นทุนที่สูงนะครับในการผลิตไฮโดรเจนออกมา ยังไม่รวมวิธีการเก็บไฮโดรเจนอีกนะคือเวลามันได้ก๊าซไฮโดรเจนออกมาแล้วเนี่ยเขาก็จะต้องเอามาเก็บกักในถังนะครับซึ่งการจะเก็บกักให้มันได้ปริมาณเยอะคือต้องเก็บในรูปของของเหลวเหมือนก๊าซ เอ็น จี วี นะฮะซึ่งการที่จะเป็นของเหลวได้ต้องทำให้อุณหภูมิมันติดลบถึง สองร้อยห้าสิบ องศาเลยทีเดียว เคยเห็นถังแก๊สยาวๆไหมไอ้ที่เป็นก๊าซฮีเลียมก๊าซไนโตรเจนที่เขาขายเป็นถังๆอ่ะอันนี้ต้องใส่ถังแรงดันสูงแล้วก็ทำให้เป็นอุณหภูมิติดลบอีกต่างหากยังพูดถึงสถานีเติมสถานีเติมก็ต้องลงทุนค่อนข้างเยอะเนาะแบบโอ้โหต้องมีสถานีมีถังเก็บมีอะไรอีกต้นทุนก็เพิ่มขึ้นมาอีกยังไม่รวมวิธีการขนส่งนะครับต้องขนส่งเหมือนรถน้ำมันรถแก๊สอารมณ์เดียวกันหรือไม่ก็ต้องวางท่อออกมาซึ่งอันนี้ก็ทำให้ต้นทุนของพลังงานไฮโดรเจนสูงกว่าพลังงานไฟฟ้าซึ่งพลังงานไฟฟ้าเนี่ยมันผลิตได้หลายทางมันมีพลังงานทางเลือกค่อนข้างเยอะนะครับรวมทั้งวิธีการส่งเข้ามาก็ส่งมาตามสายเนาะก็แค่ต่อสายมาแล้วก็มีตัวแปลงไฟให้มันแรงขึ้นเท่านั้นเอง ก็สรุปนะครับสำหรับรถพลังงานทางเลือกหรือรถแห่งอนาคตว่าจะไปในทางไหนดีว่าจะเป็นรถยนต์ไฟฟ้าหรือรถพลังงานไฮโดรเจนดีเนาะก็ให้พิจารณาสามข้อนี้เป็นหลักละกันนะครับอันแรกคือระยะเวลาในการเติมพลังงานเข้าตัวรถอันที่สองคือระยะทางที่วิ่งได้ไกลที่สุดนะครับอันที่สามก็คือเรื่องของราคาที่เราสามารถเข้าถึงได้นะอันนี้ผมยังไม่รวมเรื่องของราคาซ่อมบำรุงนะคิดว่าน่าจะใกล้เคียงกันเพราะมันเป็นการใช้มอเตอร์ไฟฟ้าเหมือนกันเนาะไม่ต้องใช้เครื่องสันดาปต้องถ่ายน้ำมันเครื่องอะไรมากมายเนาะก็ถ้าเป็นรถยนต์ไฟฟ้าเองเนี่ยวันนี้ผมเห็นเรื่องของสิ่งที่เป็นอุปสรรคเยอะที่สุดก็คือเวลาในการชาร์จซึ่งวันนี้อีลอน มัสก์เขาก็พยายามทำเรื่องสถานี supercharge ออกมาให้ชาร์จได้เร็วขึ้นนะครับก็ตอนนี้เริ่มมีเพิ่มจุดมากขึ้นหรือบางค่ายเนี่ยก็ทำเรื่องของการ swap หรือสลับแบตเตอรี่แล้วอย่าง NIO นะถ้าใครจะไปดูก็ไปย้อนหลังดูได้นะครับซึ่งคุณก็ซื้อแต่ตัวรถไปแบตเตอรี่ก็คือเช่าซื้อเอาก็ซื้อเป็นแพ็กเกจเช่าเอาแล้วกันเปลี่ยนเอาซึ่งอันนี้ก็ทำให้ลดภาระลงได้นะครับข้อที่สองเรื่องของระยะทางวันนี้ทาง Tesla หรือ Elon Musk เนี่ยเขาก็ทำ Battery Day ออกมานะครับพยายามที่ประกาศให้เห็นว่าเทคโนโลยีแบตเตอรี่จะเล็กลงนะครับแล้วก็ให้พลังงานมากขึ้นวิ่งได้ระยะทางไกลขึ้นซึ่งตอนนี้เขาก็เริ่มพัฒนาทำออกมาแล้วนะครับอย่างเป็นรูปธรรมอันที่สามนะครับก็คือเรื่องของราคา วันนี้คุณก็จะเห็นว่า Tesla เนี่ยพยายามจะขยายโรงงานไปหลาย ๆ ที่เป็น Gigafactory นะ เพราะว่าต้นทุนของรถยนต์ไฟฟ้าส่วนใหญ่มาจากแบตเตอรี่ ฉะนั้นยิ่งเขาผลิตได้เยอะนะ ได้เร็วเนี่ยต้นทุนต่อหน่วยหรือต่อคันเนี่ยก็จะถูกลงนะครับทำให้คนเข้าถึงได้มากขึ้น ทีนี้มาดูฝั่งของรถยนต์ไฮโดรเจนนะครับ รถยนต์ไฮโดรเจนเรื่องของการเติมเชื้อเพลิงเนี่ยไม่น่าห่วงนะแค่ ห้า นาทีเท่านั้น แต่ถ้าเป็นเรื่องของระยะทาง ผมก็คิดว่าวันนี้อย่าง Toyota Mirai Gen ทูเนี่ยเขาทำขึ้นมาวิ่งได้ไกลขึ้นถึง แปดร้อย กิโลเมตรได้แล้วนะครับ แต่เรื่องของราคาเองเนี่ยผมคิดว่าน่าจะต้องเพิ่มปริมาณการผลิตเนาะเพราะว่าราคาต่อคันเนี่ยยังสูงกว่ารถยนต์ไฟฟ้าอยู่ แต่คิดว่าอันนี้แก้ได้เนาะถ้าเขาทำให้ผลิตรถยนต์ไฮโดรเจนได้มากขึ้นทำสถานีเติมไฮโดรเจนให้เพิ่มขึ้นอันเนี้ยผมคิดว่าคนก็จะหันมาใช้พลังงานไฮโดรเจนหรือ FCEV มากขึ้นนะครับแต่อันนึงที่ผมคิดติดว่าแล้วน่าจะแก้ยากที่สุดของเจ้าตัวรถพลังงานไฮโดรเจนก็คือเรื่องของต้นทุนพลังงานที่กว่าจะผลิตได้กว่าจะมาเนี่ยต่อกิโลเมตรอยู่ที่ ห้าบาทห้าสิบ อันนี้ผมว่าก็แพงไปไม่ไหวนะมันต่างกันถึงประมาณ หกเจ็ด เท่ากับถ้าเทียบกับไฟฟ้าแล้วนะครับซึ่งถ้าเขาหาวิธีในการผลิตไฮโดรเจนแบบใหม่และถูกลงได้นะอันนี้ก็น่าคิดนะครับก็เป็นไงนะครับสำหรับวันนี้นะผมก็มาเปรียบเทียบให้ดูหมัดต่อหมัดเลยนะก็ลองคิดดูแล้วกันว่าคิดเห็นว่ายังไงสำหรับรถพลังงานในอนาคตจะเป็นไฟฟ้าหรือไฮโดรเจนอันไหนมันดีกว่ากันก็อยากให้คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้ที่ด้านล่างนี้นะครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด sub และก็สับกระดิ่งให้ด้วยนะครับก็ไว้ว่าถ้าเกิดมีอะไรอัปเดตเกี่ยวกับรถรถในอนาคตเทคโนโลยีใหม่ๆเอาไว้ผมจะมาเล่าให้ฟังอีกสำหรับคลิปนี้จบเพียงนี้แล้วเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ